พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณเยเซเนีย โรซาเรีย อคอสตา เดอเบียส สาธารณรัฐโดมินิกัน ในหัวข้อเรื่องใบไม้ร่วง อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 25-34 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 34 เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้คงมีการกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เอง แต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว คุณเยเซเนียโรซาเลีย อคอสตาเดอเบียส เป็นพยานว่า
เป็นเวลาหลายปีแล้วที่ดิฉันอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ชั้นสอง เมื่อดิฉันย้ายเข้าไปอยู่ในบ้าน ดิฉันเริ่มภารกิจประจำวันด้วยการเก็บกวาดใบไม้ที่หน้าบ้านและลานด้านหลัง ดูเหมือนว่านี่จะเป็นงานที่ไม่มีวันจบสิ้น ในวันรุ่งขึ้นมีใบไม้หล่นอยู่บนพื้นเสมอ ตอนแรกดิฉันพยายามเขย่ากิ่งไม้เพื่อให้ใบไม้ร่วงมากขึ้น โดยหวังว่าจะมีใบเหลือน้อยๆ หรือไม่มีเลยในวันรุ่งขึ้น แต่วันรุ่งขึ้นก็มีใบไม้หล่นอยู่บนพื้นเสมอ เช่นเดียวกับงานกวาดใบไม้ เมื่อดิฉันเผชิญหน้ากับงานยากๆ หรือความท้าทายของชีวิต ดิฉันต้องการจัดการกับปัญหาทั้งหมดในคราวเดียว และปลดปล่อยตัวเองจากความยุ่งยากและความเครียด แต่เช่นเดียวกับใบไม้เหล่านั้น เพราะไม่ว่าดิฉันต้องการแก้ไขสถานการณ์ในคราวเดียวมากเพียงใดในแต่ละวัน ก็มีเรื่องราวความกังวลมากมายอยู่แล้ว ความเป็นจริงนี้ทำให้ดิฉันต้องพึ่งพาพระเจ้าทุกวัน แต่ละวันใบไม้จะร่วงหล่น ความกังวลจะมาไม่หยุดหย่อน บัดนี้แทนที่จะบ่นกับการกวาดใบไม้ หรือความวิตกกังวล ดิฉันเลือกที่จะแสวงหาความปิติยินดีในการฝึกฝนตนเอง ในฝ่ายวิญญาณ เพื่อแสวงหาสติปัญญาของพระเจ้า โดยวางใจในแผนการของพระเจ้าที่จะเป็นแสงสว่างนำทางดิฉันในทุกสถานการณ์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ อย่ากลัวเลย เราจะช่วยเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่ผิดหวังกับปัญหาที่ถาโถมเข้ามา ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเรียนรู้ที่จะพึ่งพาพระองค์ในแต่ละวัน โดยรู้ว่าพระองค์จะปกป้องการเข้าและการออกไปของเรา อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ